รีวิว Isuzu Elegant สีน้ำเงินใหม่ Glacier Blue Mica ใส่ชุดแต่ง Carto Emperor Sport มีไฟเลี้ยวด้านหน้าไฟหรี่ด้วยนะครับ พร้อมกับล้อแม็ก V Cross สีดำด้าน เท่แค่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน สวัสดีครับ ผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ วันนี้มีรถสวยๆ อีกหนึ่งคันมารีวิวนะครับสำหรับสีน้ำเงิน Glacier Blue Mica คันข้างๆผมคันนี้เป็น mu X สามจุดศูนย์ Elegant นะครับ สีนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ คันนี้จัดแต่งสวยๆ เคลือบ Ceramic มาเงาๆสำหรับชุดแต่งที่เห็นปะทะด้านหน้าตรงนี้เลยมีเป็นไฟเลี้ยวไฟหรี่ที่ด้านหน้าในตัวสเกิร์ตด้วยจะเป็นชุดใหม่ของ Carto นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Emperor Sport นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันไล่เรียงกันไปเลยว่าภายนอกภายในมีอะไรเป็นพิเศษกันบ้าง ตามอิดมาดูกันเลยครับ ช่วงด้านหน้านะครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้าฝากระโปรง อย่างแรกเลยตัวฝากระโปรงจะมีตัวอักษรเป็นตัวนูนเลยนะครับ เขียนว่า Emperor แล้วก็ในส่วนของตัวชุดครอบกระจังหน้าเนี่ยจากเดิมครอบกระจังหน้า หรือกระจังหน้าเดิมๆของตัว Elegant หรือว่า Ultimate เนี่ยจะเป็นสีออกเทาๆบอลๆนะครับ ตัวนี้จะมีตัวครอบเป็นสีดำเงาให้ทุกชิ้นเลยนะ ตั้งแต่ตัวชิ้นบนเขี้ยวสองชั้นตรงนี้ แล้วก็ตัวครอบเจ้าตัวใต้ไฟหน้าตัวใหญ่ตรงนี้ เป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับทำให้ตัวรถดูโดดเด่นขึ้นมา มีพร้อมกับการตัดเส้นสีแดงนะครับ ให้ดูเขาเรียกว่าให้มีเป็นตูเป็นมิติดูมีความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่ชอบสามารถแจ้งได้นะ พวกเส้นสีแดงพวกนี้เราไม่ต้องติดตั้งก็ได้ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้า ตัวนี้จะเป็นตัวสเกิร์ตแบบว่าใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ เกือบถึงครอบเต็มในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟหรี่แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับ เป็นแบบ motion นะมันวิ่งได้นะครับ ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวกับไฟหรี่เลย ถ้าเป็นไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้เราเปิดเป็นไฟหรี่ไว้ก็จะเป็นแสงออกสีขาวๆ ในส่วนของตัวด้านหน้าตรงนี้จะเสริมด้วยตัวแผ่นสีแดงๆตรงนี้มีการตัดสีกันสีดำสีแดง แล้วก็เป็นสีตามตัวรถนะครับ ตัวแบรนด์ Carto เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะแนะนำเชียร์ลูกค้านะครับ เพราะว่าสีค่อนข้างจะแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย สีตรงรถตัวรถเป๊ะๆเลยนะครับอย่างที่บอกตัวนี้เป็นตัวชุดสเกิร์ตของแบรนด์ Carto นะครับ Emperor Sport ตัวใหม่ล่าสุดของเขาเลย อันนี้เป็นเซตเต็มนะครับที่ติดตั้งไป <coughs> ถัดไปในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับ ด้านข้างตัวรถก็จะมาจะพร้อมกับตัวคิ้วซุ้มล้อสีดำเงานะครับ ในส่วนของตัวที่ครอบมาด้านหน้าตรงนี้ ตัวนี้เป็นของแบรนด์เป็นของชุดเข้าอยู่แล้ว เขาก็จะมีเป็นเว้าเพื่อปิดทับในส่วนของตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้าด้วย ตรงนี้เขาออกแบบปั้นงานมาอย่างดี คิ้วซุ้มล้อดำเงาทั้งสี่ล้อนะครับ ถัดมาด้านข้างในส่วนของตัวกาบประตูด้านข้างเนี่ย ถ้าเป็นของถ้าลูกค้าสังเกตพวกแบรนด์ของยี่ห้ออื่นเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าตัวปิด ตรงนี้จะเป็นตัวแบบนูนๆใหญ่ๆอันนี้จะเป็นตัวเป็นแผ่นเหมือนเป็นแผ่นอะคริลิกนะครับ บางๆแต่ว่าตัดเส้นสีแดง ให้มันดูมีริ้วมีรอย มีเขาเรียกว่ามีความน่าดึงดูดน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าถ้าลูกค้าไม่ชอบสีแดงอีกเช่นกันตรงนี้ ไม่ต้องตัดแดงได้ ในส่วนของตัวครอบบันไดอันนี้เป็นครอบบันไดของ Carto เป็นเป็นแบรนด์หนึ่งนะที่ผมชอบเพราะว่าเขาจะมีเป็นทับทิมสะท้อนแสงอยู่ตรงกลางแบบนี้ ประโยชน์ของมันก็คือถ้าสมมุติเรากลับรถเนี่ยถ้ามีรถวิ่งตัดมาตัวทับทิมสะท้อนแสงตรงนี้มันก็จะสะท้อนไปให้ รถคันข้างหน้าไอ้คันที่เขาวิ่งตรงมาเวลาเรากลับรถหรือขวางเลนอย่างเงี้ยเขาก็เป็นจุดสังเกตได้ตัวนี้มีประโยชน์นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์ พวกคิ้วกันสาดพวกอะไรพวกนี้เราติดตั้งให้ตามเซตให้หมดนะครับในส่วนของคิ้วซุ้มล้อด้านหลังเนี่ยจะขนาดใหญ่กว่าด้านหน้าเป็นดำเงาเหมือนกัน เซตด้านหลังก็จะมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์สีดำอันนี้จะเป็นสปอยเลอร์สีดำนะครับ เพื่อตัดแล้วก็เน้นขอบออกมาสปอยเลอร์ Carto ก็จะเว้าในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่สามไว้ ตัวนี้เป็นตัวคาดเอวมีไฟเป็นตัวใหม่ของแบรนด์ Carto คาดเอวมีไฟของ Carto จะมีสองอ่าสองเวอร์ชันนะครับเวอร์ชันแรกที่เคยติดไปมันจะเป็นกล่องยาวๆมีไฟอยู่ตรงนี้ แต่ตัวใหม่เนี่ยจะเป็นเส้น แอล อี ดี คาดยาวตรงนี้เลย เป็นทั้งไฟหรี่และไฟเบรกนะครับ ตัวนี้ มีประโยชน์อย่างมากนะครับ ชายด้านล่างสเกิร์ตครอบทับจนมาถึงขอบด้านบนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเซ็นเซอร์ที่มีหลายจุดนะครับในส่วนของด้านล่าง เซ็นเซอร์สำหรับตัวสเกิร์ตของแบรนด์ Carto เขาจะเว้าในส่วนของตัว ชุดกันชนหลังเดิมเลยก็คือจะไม่ได้เป็นรู เว้าเป็นบล็อกมาให้สำหรับเซ็นเซอร์ตรงนี้เขาเว้ามาให้เลยเพื่อป้องกันปัญหาในการเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์อาจจะทำงานผิดปกติหรือผิดพลาดได้อย่างเงี้ยเขาเว้าไว้เลยแล้วก็มีเป็นสติกเกอร์ Emperor แปะไว้ให้ตรงนี้ ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นทับทิมสะท้อนแสงนะครับ ในส่วนของท่อท่อก็จะเป็นท่อสี่เหลี่ยม แบบนี้นะครับ เท่ๆแบบนี้ไปเลย ถ้าชอบแบบนี้สนใจทักกันได้นะครับในเซ็ตถ้าสั่งไปเซ็ตเต็มแบบนี้ก็จะมีแถมในส่วนของตัว กันรอยท้าย แล้วก็ในส่วนของตัว scuff plate ทั้งสี่ประตูให้ด้วยนะครับ จะเป็นงานเซ็ตเดียวกันเลยสวยๆโปรโมชั่นดีๆช่วงนี้ผมแอบบอกกลางคลิปอย่างนี้เลยนะครับออกรถกับผมวันนี้ Elegant Ultimate หรือ Active ต้องการชุดแต่งตัวนี้ผมแถมให้เลยนะแถมจริงๆไม่มีบวกอะไรเพิ่มเลย เฟี้ยวแน่นอนแอบบอกไว้กลางคลิปอีกหนึ่งอย่างคือเรื่องการดูแลรักษาในส่วนของตัวสีรถแล้วก็เพิ่มความเงางามคันนี้ลูกค้าเลือกเคลือบ Ceramic หนา สิบ เอช เป็นพิเศษไปเลยนะครับเงาเงาพร้อมกับดูแลดีๆแต่อาจจะนิดนึงตอนนี้หน้าโชว์รูมผมมีทำ ก่อสร้างฝุ่นมันจะเกาะไวมากแต่ว่าคันนี้เช็ดปุ๊บหรือเอาผ้านิ่มๆลูบปุ๊บเงาแวบเลยนะครับคันนี้เคลือบปรับสภาพผิวแล้วก็เคลือบ Ceramic มา เคลือบ Ceramic ที่ทางผมเลือกทำให้ลูกค้านะจะเป็น สามระบบเลยมีทั้ง พ่นมีทั้งทาทับแล้วก็อบให้แห้งด้วยอินฟราเรดนะครับรับประกันลื่นปื๊ดเลยนะครับคันนี้ และเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวล้อกัน ล้อแม็กนะครับคันนี้ จากเดิมเนี่ยเป็นไซส์สิบแปดนิ้วอยู่แล้วลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนเป็นไซส์สิบแปดนิ้วเหมือนเดิมแล้วก็เป็นของ Isuzu ด้วยตัวนี้เป็นล้อแม็กของ Isuzu V Cross นะครับหรือว่าเจ้าตัว รถกระบะ D-Max สี่ประตูขับเคลื่อนสี่ล้อของเรานั่นเอง มันจะเป็นสีดำด้านนะครับแต่ว่ามันจะดูเหลื่อมๆเงาหน่อยแต่ว่าตัวนี้เป็นงานสีดำด้านนะถ้าเป็นของ X Series จะเป็นสีดำเงา อันนี้ก็จะสวยเลยนะครับก็ใช้เป็น ล้อแม็กของ V Cross ถ้าลูกค้าชอบเนี่ยคือสามารถเบิกศูนย์ได้นะเบิกศูนย์ก็น่าจะวงละประมาณถ้าผมจะราคาไม่ผิดวงละประมาณ สี่พัน บาท เช่นวงนี้ ตัวในส่วนของตัวยางก็เป็นยางเดิม Bridgestone นะครับ Dueler สองหกห้า หกศูนย์ สิบแปด นิ้ว อันนี้ก็จัดเซ็ตสวยๆไปเลยเพราะล้อ Elegant ส่วนใหญ่ลูกค้าจะบอกว่ามัน สีมันดูสีเทาเข้มๆมันดูไม่ค่อยเท่ ก็เลือกเปลี่ยนเป็นของตัว V-Cross เลย สวยเท่แน่นอน ช่วงล่างเป็นระบบช่วงล่างเดิมๆนะไม่ได้มีเปลี่ยนโช้คหรือว่าจัดทรงอะไรนะครับคันนี้เป็นรถเดิมๆเลยเครื่องยนต์เดิมๆเครื่อง สามพัน แรงอยู่แล้วนะครับเหลือๆใช้งานสบายๆคันนี้ อยู่ที่กระทุ่มแบน ก็ถ้าลูกค้าไปเจออยู่แถบๆนู้นก็บีบแตรทักทายกันได้นะลูกค้าอิดเอง เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่าภายในคันนี้ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมกันไปบ้างสำหรับภายในของเจ้า Elegant คันนี้จะซ่อนเขี้ยวเล็บอะไรไว้บ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยอย่างแรกเลยอย่างที่ผมบอกในเซตของตัวชุดสเกิร์ตเนี่ยจะมีแถมฟรีในถ้าเราสั่งเป็นชุดเต็มแบบนี้นะจะมีแถมฟรีในส่วนของตัว scuff plate กันรอยประตูทั้งสี่ประตูนะ นี่จะเป็นแผ่นอะคริลิกสีดำตัดเส้นสีแดงเขียนว่า mu X Carto อยู่ด้านล่างแบบนี้เลย ที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างนะครับในส่วนของตัวพรมเข้ารูป หก ดี รถคันนี้สีน้ำเงินแล้วพรมก็จะเป็นพื้นสีดำแล้วก็ตัดด้วยด้ายสีน้ำเงินนะครับ เข้ากันเข้ากัน สวยๆปูให้เต็มคันแบบนี้ทุกจุดนะครับ ด้านหน้าตอนสองตอนสามแล้วก็ด้านหลังเบาะเวลาเราพับก็มีในส่วนของเจ้าพรมตัวนี้ปูทับให้ด้วยหน้าจอเครื่องเล่นเดิมๆไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรครับมีติดตั้งในส่วนของตัวกล้องบันทึกหน้าแขวนกับตัว หูกระจก มองหลังปลอดภัยไม่ได้เป็นจุ๊บติดกับกระจกนะครับไม่มีดึงฟิล์มหลุดหรืออะไรแน่นอน ดูแลให้อย่างดี เขี้ยวเล็บอีกหนึ่งอย่างที่เสริมเพิ่มเติมสำหรับ Elegant เดิมๆเนี่ยจะไม่มีเจ้าตัว Paddle Shift คันนี้ลูกค้าเลือกสั่งให้ติดตั้งในส่วนของเจ้าตัว Paddle Shift เพิ่มเติมไปด้วยนะครับ เป็นแท้นะเบิกศูนย์ติดตั้งใช้งานได้จริงนะครับปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยเหมือนตัว Ultimate แต่ถ้า Ultimate หรือ Phantom เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวนี้ ทุกอย่างเป็นรถเดิมๆหมดเพราะว่า Elegant กับ Ultimate เนี่ยภายในแทบจะแต่งอะไรแทบไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วดีกว่า นอกเหนือจากไปใส่กล้องสามหกศูนย์หรือว่าติดพวกฟิล์มใสภายในอะไรพวกนี้ อื่นๆเราก็เน้นเป็นเดิมๆได้หมดเลยเสริมเป็นพวกพรมพวกอะไรพวกนี้ให้สวยเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นก็พอ แล้วก็มีอีกหนึ่งออปชันนะครับที่ติดตั้งไปสำหรับ อีซูซุไม่มีมาให้กระจกด้านข้างเนี่ยพับไฟฟ้าอยู่แล้ว แต่ว่าต้องกดสวิตช์เอง อันนี้ก็มีการติดตั้งในส่วนของตัวกล่องพับกระจกออโต้ไปด้วย ก็จะจริงๆ ส่วนใหญ่ที่ลูกค้า ขอติดตั้งตัวกล่องพับออโต้เนี่ย หลักเลยก็คือเขาอยากรู้ว่ารถล็อกแล้วหรือยัง นั่นคือข้อสังเกตการใช้งานหลักของเขาเลย คือถ้ารถล็อกแล้วปุ๊บ ถ้าเห็นหูกระจกพับนั่นคือล็อกรถล็อกแล้วเขาก็สบายใจ ส่วนใหญ่ไม่ได้แบบต้องการเอาเท่หรืออะไรเลยนะ นี่เลยคือจุดหลัก เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความหล่อของ Elegant สีน้ำเงินคันนี้ ถ้าชอบแบบนี้อยากได้โปรดีๆ ทักหาอิดได้นะครับ เบอร์ผม ศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ผมอิดอีซูซุรับเองทุกสายนะครับ หรือว่าติดต่อทาง ไลน์ก็ได้ แอดไลน์เบอร์นี้ หรือว่ากดจิ้มที่ลิงก์ ข้างใต้ตัวคลิปนี้ได้เลยนะครับ มีทีมงานรอดูแล ชอบเบอร์ไหนชอบชื่อทีมงานคนไหนโทรหาได้เลยนะครับ โปรโมชั่นเดียวกันทั้งหมดดูแลด้วยกันนะครับทำเป็นทีมสบายกว่ากันเยอะเลย สวัสดีครับ